Yes sir. ว้าว epic อะ โอ้ my god สวัสดีนะครับ ใครวะ สวัสดี ผมเอง ทัด เอ่อ ทัดนั่นแหละ ทัดเขาเรียกว่าทัดเอ็มอาร์ตันอะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเอง ป๊อปแคท เอ่อ ทำไมป๊อปแคทมันแปลกๆ ทำไมป๊อปแคทมัน มีอะไรเหลี่ยมๆด้วยอะ คุณไม่รู้หรอก อันนี้คือป๊อปแคทสายพันธุ์ใหม่ โอเค ตอนนี้เราก็มา เข้าสู่ ความล้างสมองกันได้ละ เราจะพาหลอนหูกันนะครับ ระวัง โอ้ไม่นะ ไม่นะ ฉันเกลียดเพลงนี้ ไม่ต้องหรอกเพลงนี้ก็ดังอยู่แล้ว โคตรมันเลยเพลงนี้ แต่เพลงนี้มันโคตรหลอนหูกันเลยนะเว้ย โอเคจัดมา เอานี่เซนิสึนั่นก็ต้องอยากฟังเพลงนี้ด้วยเหรอ ใช่ เพลงมาดิ รออะไรอ่ะ
เพราะฉันน่ะจะกลายเป็นราชาแห่งการเตะบอลให้ได้เลย
Well, I better put the toss. Rock it, but it's not like that.
โอ้ หนังเรื่องนี้อย่าลืมไปดูกันนะครับบาย.